เรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ หรือว่าบัตรคนจนนี่นะครับ ล่าสุดเนี่ยสำนักงานเศรษฐกิจการคลังโดยกระทรวงการคลังนี่นะครับ ก็มีการอยู่ระหว่างพิจารณานะครับ ทบทวนเกี่ยวกับการเปิดลงทะเบียนโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนเนี่ยนะครับ รอบใหม่ โดยจะมีการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขเล็กน้อยนะครับ ซึ่งสรุปดังนี้ฮะ เงื่อนไขเนี่ยจากเดิมเนี่ยนะครับที่เคยกำหนดไว้นะครับเป็นรายได้ส่วนบุคคลเนี่ยต้องมีรายได้ต่ำกว่า หนึ่งแสน บาทต่อปี แต่ทีนี้เนี่ยนะครับจะใช้ เกณฑ์ของครัวเรือนแทนนะครับ แล้วก็ ทรัพย์สินต่างๆนะครับ เช่นที่ดินบ้านอะไรพวกนี้จะนำมาพิจารณาเป็นเกณฑ์รายได้ด้วย แล้วก็ซึ่งหลักเกณฑ์ต่างๆที่เขากำหนดขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะมีการเสนอครม.หรือว่าคณะรัฐมนตรีเนี่ยภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ และจะมีการเปิดลงทะเบียนรอบใหม่ ในเดือนมกราคมปีหกห้านะครับ แล้วต้องบอกว่าคนที่ถือบัตรเดิมอยู่แล้วนะครับ คนที่มีบัตรคนจนอยู่เดิมแล้วเนี่ยจะต้องมาลงทะเบียนใหม่ด้วย เพื่อที่จะเข้าสู่เงื่อนไขการคัดกรองว่า เรานั้นเนี่ยมีหลักเกณฑ์มีคุณสมบัติครบไปตามหลักเกณฑ์ที่เขากำหนดหรือเปล่านะครับ ซึ่ง การลงทะเบียนรอบใหม่เนี่ยก็มีเงื่อนไขดังนี้ฮะ เปิดให้คนที่ยังไม่เคยถือบัตรเลยนะครับมาลงทะเบียน แล้วก็ กลุ่มที่ตกหล่นนะครับจะภาครัฐเนี่ยจะดูแลเป็นพิเศษ เช่นกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ไม่มีเทคโนโลยีที่จะสามารถเข้ามาลงทะเบียนต่างๆได้นะครับเขาก็จะดูแลเป็นพิเศษนะครับ รวมถึงคนที่มีสิทธิ์บัตรคนจนเนี่ยคนที่ถือบัตรเดิมอยู่แล้วเนี่ยจำนวน สิบสามจุดหกห้า ล้านคน ก็จะต้องมาลงทะเบียนใหม่ด้วยนะครับ ซึ่งลงการลงทะเบียนใหม่เนี่ยก็จะต้องเข้ามาสู่ขั้นตอนใหม่ทุกอย่างเลย เพื่อที่จะมาคัดกรองใหม่ว่า เราเนี่ยนะครับมีคุณสมบัติตรงตามที่เขากำหนดหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่ามีโอเคก็ได้สิทธิ์ไป แต่ถ้าไม่มีนะครับ หรือว่าไม่ไม่ตรงตามเกณฑ์เนี่ยก็อาจจะไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ อันนี้ส่วนในเรื่องของขั้นตอนนะครับ การเปิดลงทะเบียนต่างๆเนี่ยถ้ามีความคืบหน้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาลงข่าวให้อีกทีนึงนะครับผมสำหรับวันนี้ก็จบคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ